นิมิตมหัศจรรย์ บนโลกที่เราอาศัยอยู่นี้มีเรื่องราวแปลกประหลาดที่นอกเหนือจากความเป็นไปตามธรรมชาติ เรื่องราวที่จะเล่าสู่ท่านฟังต่อไปนี้ก็เป็นปรากฏการณ์หนึ่งซึ่งได้เกิดขึ้นแล้วของบุรุษผู้หนึ่งนามว่า ไพศาลแสนชัยผู้ที่มีคนเรียกขานกันว่าหนุ่มตาทิพย์ เพราะนายไพศาลแสนชัยมีนิมิตมหัศจรรย์มีสัมผัสที่6และยิ่งไปกว่านั้นเขาเป็นที่รู้จักและยอมรับของเทวโลก หลักในทางพระพุทธศาสนานั้นเชื่อถือในเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดและถือว่าคนเราทุกคนล้วนแต่เกิดมาแล้วนับชาติไม่ถ้วนตามกฎแห่งกรรม ดังพระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นทายาทมีกรรมเป็นที่พึ่งพำนัก การเสนอมิติมหัศจรรย์ของนายไพศาลแสนชัยที่ท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้มีการบันทึกไว้เป็นหลักฐานไว้แล้วทุกเรื่องมิได้มีเจตนาให้ท่านเชื่อหรือไม่เชื่อเพราะเรื่องราวเหล่านี้ก็ได้เกิดขึ้นแล้วและมีจริง แต่เกิดขึ้นเฉพาะบุคคล ดังพระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าเป็นปัจจตังคือเรื่องที่รู้ได้เฉพาะตนเท่านั้น เชิญท่านเข้าสัมผัสเรื่องราวของนิมิตมหัศจรรย์ได้แล้วครับ จันทิมาห้าปอย่าได้อดได้อยากและขอให้กุศลผลบุญนี้ติดตามไป เพราะกลัวว่าหากคนมีจิตใจละโมบไม่กลัวบาปกรรมมาเห็นเข้า อาจคิดไม่ดีและจะทำการขโมยแก้วตาจริงอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ 18 สร้อยเกิดมาชาตินี้มีกรรม ได้เกิดมาเป็นพระอีกมีชื่อว่าท่านสาธุคันธโล ท่านพญาพิงคราชและผมนายไพศาลแสนชัย ท่านครูบาคันธาก็กล่าวให้ศีลให้พรแก่ท้าวนาภกาพรหมณที่นั้น ท้าวนาภกาพรหมก็กลับไปสู่ต้นกระทิงทองประเทศศรีลังกาตามเดิม แล้วคณะของพวกเรา ก็เตรียมตัวออกจากที่นั้นเพื่อที่จะไปดูกองบุญกองกุศลของคนในโลกมนุษย์ตามหน้าที่
ชีวิตมนุษย์นั้นสุดจะคิดแต่ละชีวิตไม่ผิดนาวาจะลอยถอยหลังหรือเหินเดินหน้าด้วยวาสนาสร้างมาแต่หลัง
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ นิมิตมหัศจรรย์อันน่าพิศวงของไพศาลแสนชัยนั้นเป็นบทพิสูจน์เรื่องการเวียนว่ายตายเกิดซึ่งไม่สามารถสรุปได้ชัดเจนในด้านวิทยาศาสตร์แต่มีหลักฐานที่ได้บันทึกไว้ว่ามีหลายต่อหลายคนทั้งคนไทยและต่างประเทศซึ่งนับถือศาสนาที่แตกต่างกันสามารถย้อนระลึกถึงอดีตชาติได้ นิมิตมหัศจรรย์วันนี้เวลาหมดลงแล้วขอเชิญท่านติดตามรับฟังได้ใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ
ชาติหนึ่งพึงรู้ใครจะอยู่ค้ำฟ้า มุ่งใจใฝ่หา ศรัทธา และไมตรี ทุกคนต้องตายร่างกายเป็นผี สถิตแต่ชั่วดี ไม่มีวันดับสูญ ชาติหนึ่งพึงรู้ใครจะอยู่ค้ำฟ้า มุ่งใจใฝ่หา ศรัทธา และไมตรี ทุกคนต้องตายร่างกายเป็นผี สถิตแต่ชั่วดี ไม่มีวันดับสูญ ชีวิตมนุษย์นั้นสุดจะคิดแต่ละชีวิตไม่ผิดนาวาจะลอยถอยหลังหรือเหินเดินหน้าด้วยวาสนาสร้างมาแต่หลัง